กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการรู้ทันข่าวนะคะสำหรับช่วงนี้นำเสนออีกหนึ่งเรื่องค่ะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมลงพื้นที่จังหวัดนราธิวาสเพื่อให้กำลังใจประชาชนและเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานทุกระดับในพื้นที่ภาคใต้พลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมลงพื้นที่เพื่อให้กำลังใจประชาชนและเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานทุกระดับในพื้นที่ภาคใต้พร้อมรับฟังปัญหาในการปฏิบัติงานและการเชื่อมโยงในระดับนโยบายถึงระดับปฏิบัติที่หมวดบินเฉพาะกิจภาคใต้กองทัพเรืออำเภอเมืองนราธิวาสซึ่งมีพลโทไพศาลหนูสังแม่ทัพภาคที่สี่ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่พลตรีกรกฎผู้โชติรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าพลตรีณรงค์ตัติสิทธิพรผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจนราธิวาสนาวาเอกสันติเกศศรีพงษาผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินกองทัพเรือและผู้เกี่ยวข้องร่วมต้อนรับในช่วงบ่ายรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมและคณะเดินทางไปกราบนมัสการเจ้าอาวาสวัดเขากงอำเภอเมืองนราธิวาสพร้อมพบปะให้กำลังใจพี่น้องประชาชนไทยพุทธและเข้าพบปะพูดคุยกับประธานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดนราธิวาสก่อนเดินทางกลับกรุงเทพมหานครค่ะ